สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง Numbers ให้นักเรียนเตรียมหนังสือ Smart English Book ขึ้นมานะคะ เล่ม Student Book ค่ะ เมื่อนักเรียนนำมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดที่หน้า 47 ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกพูดสนทนา ถามตอบในเรื่องของการถามอายุของเพื่อนนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูดตามคุณครูนะคะ ประโยคที่เราใช้ถามอายุของเพื่อน คือคำว่า How old are you? How old are you? ซึ่งแปลว่า คุณอายุเท่าไหร่นะคะคำว่า how แปลว่าเท่าไหร่ old แปลว่าอายุ are you ก็คือของคุณ เมื่อรวมกันแล้ว ก็แปลว่า คุณอายุเท่าไหร่ค่ะ แล้วเวลาเพื่อนถามเราแบบนี้ เราจะต้องตอบว่ายังไงคะ เด็กๆลองคิดดูสิเรามาดูกันเลยค่ะ เด็กผู้หญิงตอบว่า I am 6 years old. I am 6 years old. เมื่อเราตอบเพื่อนไปแล้ว เราก็ต้องถามเพื่อนกลับเช่นกันค่ะ ด้วยคำถามเดียวกันว่า How old are you? How old are you? เพื่อนก็ต้องตอบเราว่า I am 7 years old. I am 7 years old. เราลองมาฝึกพูดกันอีกครั้งนะคะ How old are you? How old are you? I am 6 years old. I am 6 years old. How old are you? I am 7 years old. เก่งมากค่ะ เมื่อเราฝึกพูดกันแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันที่เล่ม Smart English เล่ม Workbook กันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่ม Workbook ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดมาที่หน้า 34 ค่ะ หน้า 34 คำสั่งบอกว่า Look at the cakes and write in the missing number ก็คือให้มองดูที่เค้กแล้วให้นักเรียนเติมจำนวนลงในช่องว่างนะคะ ที่เป็นตัวเลขที่หายไป คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือ โดยดูตัวเลขที่เค้กนะคะ เรามาลองฝึกกันค่ะ คำถามสีแดงๆเลย คำถามเดียวกันคือ How old are you? How old are you? คุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 ให้นะคะ อันแรกเลยมีเลข 5 บนเค้ก เราก็ตอบว่า I am 5 years old เติมคำว่า five ลงไป F I V E นักเรียนเข้าใจไหมคะ เก่งมากค่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 37 ค่ะ หน้า 37 มีคำสั่งว่า Find the numbers and circle them นะคะ ให้หาจำนวนที่อยู่ในตัวงู แล้วให้นักเรียนวงกลมจำนวนนั้นให้ถูกต้อง โดยมีคำข้างล่างให้คือ one two three four five six seven eight nine ten นะคะ ให้นักเรียนหาคำให้เจอ แล้ววงกลมให้ถูกต้องนะคะสำหรับงานวันนี้ให้นักเรียนทำที่หน้า 34 และหน้า 37 นะคะทำให้ถูกต้องให้สวยงาม แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปทั้งหน้า 34 และหน้า 37 ส่งใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ